สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับอ่าเป็นกระแสอย่างมากนะครับที่ อ่าหลายๆคนเนี่ยตอนนี้คือ เอาการ์ดจอเนี่ยมาขุด คู่นะครับก็คือ Dual Coin นะฮะอย่างของผมนะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์เอ่อเป็นตัว Ti นะ ไปดูกันว่าขุดคู่แล้วมันได้เท่าไหร่ของผมจะเช็คจากเว็บนี้ฮะ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti hashrate dot no เห็นไหมแล้วก็เติมไป hashrate dot no อ่ะไปดูกันนี่ครับ revenue profit เห็นไหม ได้เท่านี้นะครับ อ่า อาร์ โอ ไอ สองร้อยกว่าวันนะครับ นี่ฮะ hash rate ขุดขุดจะได้ประมาณเอ่อสามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จะ วิ่ง eth เนี่ยประมาณ เอ่อห้าหกนะครับห้าหกกว่าแต่ว่าตอนจะได้อีกค่าหนึ่งไปดูกัน เข้าเว็บกัน นี่ฮะ eth บวก ton ได้รายได้ที่เยอะที่สุดคือ เอ่อ eth เนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณห้าหกอ่ะตามที่ผมบอกเลยเนาะกินไฟสองร้อยสามสิบวัตต์ไม่เกินนี้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวขุดเหรียญ ton จะได้ หนึ่งจุดสาม จริงๆมันเกินแหละ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก เลยอ่าสามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะ นี่ฮะ รายได้ต่อวัน อาร์ ไอ แก้ก็แค่เท่านี้เองอันนี้น่าจะเป็น รวมสองเหรียญถ้าผมเข้าใจนะรวมสองเหรียญ อันนี้คือยังไม่หักไฟแต่อันนี้คือหักไฟแล้ว นะฮะ เราก็กดสมมติไอ้เว็บเนี้ย hashrate dot no เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไง แจกสูตรเกี่ยวกับการ โอ ซี เนาะ ของ HiveOS ก็ไปดู มันจะเด้งมา เห็นไหมฮะ eth บวก Toncoin Overclock เนี่ยอ่า ใช้ LOL Miner นะ ถ้าเกิดว่า overclock แบบ high แบบแรงสุดก็คือ ดันคอไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คือเอ่อขุดขุดคู่อ่ะต้อง ตัว core clock อ่ะ ต้องดันเพิ่มเยอะเลย Memory clock ดันไม่ต่างจากค่า eth เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ต้องดัน power limit อีกดันไปถึง สองร้อยห้าสิบ เลยครับคิดดูว่า โหก็กินไฟขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับอ่ะ และทีนี้ฮะ วันนี้จริงๆแล้วผมจะมาบอกถึงการถอนเหรียญ ton นะครับว่า ton เนี่ยถอนจากไหนนะครับ เช็คยังไงคือผมมีกระเป๋าอยู่แล้ว อ่ะ นี่ เราต้องเอาเหรียญเนี่ยไปฝากไว้ที่ เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครไว้นะครับ เอฟ ที เอ็กซ์ จะรับเหรียญ ton อยู่นะฮะ อ่า หรือว่าเช็คจากนี้ก็ได้อะ toncoin dot org เนี่ย เห็นไหมฮะ ตัว wallet เนี่ย ตัว wallet อ่า ตัว wallet อยู่นี่ เห็นไหม มันจะมี Toncoin wallet ให้โหลดเลยนะครับ แล้วก็เราก็ต้องมี Telegram ด้วย Toncoin เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อ่า เข้าเว็บนี้ ton dot org coin นะฮะ Toncoin เห็นไหมฮะ นี่ยัง เนี่ย Toncoin ตรงเนี้ย แล้วมันจะบอกว่า exchange ไหนที่รับ Toncoin บ้างเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ มีพวกเนี้ย ผมก็ใช้ เอฟ ที เอ็กซ์ ดีกว่า เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วตัว wallet เนี่ย มันมีให้ดาวน์โหลดนะ Toncoin Wallet เป็นโปรแกรมก็โหลดมาแล้วก็ดับเบิลคลิก มันสามารถ เป็นกระเป๋าเงินเราอะ รอแป๊บหนึ่งมาแล้ว โอเค อ้าว ทำไมซะงั้นเลยอะ แป๊บหนึ่ง เอาอ๋อ เข้าใจละ ผมเข้าใจละ ปิดก่อน ผมไปย้ายมันออกมาจากดาวน์โหลด ย้ายมันกลับกัน อ๋อ ผมเข้าใจ ผมย้ายออกมาไม่เป็นไร ไม่ต้องย้ายกลับ น่าจะต้องไปดึง Data ออกมา จริงๆมันล็อกอินให้เลยนะ ไม่ต้องมาใส่ Copy ก่อน เป็น Data ของ Toncoin Replace น่าจะไม่หายละ เปิดโปรแกรม อ่า มาแล้ว มันเป็น Data ของ Wallet ครับ Refresh ไปกัน Your Balance ผมอยู่เท่านี้ คือที่ถอนค้างไว้ ผมสมัครการสมัครกระเป๋าก็ไม่ยากเนาะเออ ทีนี้ผมจะถอนแหละ ผมไปดูเช็คดูก่อน เช็คใน Telegram นี่นะฮะ ก็ Whalepool Bot นะครับ เช็คยังไง กดตรงนี้ฮะ เห็นไหม รูป เอ่อ ทับเนี่ย กดไป Balance นะครับ ก็คือเช็ค balance ซะวันนั้นผมขุดได้ สามจุดหนึ่งหนึ่ง นะฮะ อ่า แล้วทีนี้ผมจะถอนครับ withdraw ครับ withdraw อย่าไปเลือก chain wallet นะ เคยเลือก chain wallet แล้วก็ถอนไปโดยไม่ดูกระเป๋าโคตรซวยเลย withdraw อ่า เขาบอกว่า you have สามจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เท่านี้ใช่ไหม เขาบอกว่าทางเราเนี่ยจะเก็บอะไรเนี่ย we will take as network fee from balance อ๋อ เราก็จะถอนได้ประมาณเท่านี้ อ่ะ ผมลองถอนเท่านี้ดิ เพราะมันเก็บค่าแก๊สอะ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนาะ อืม ถ้าจะถอนจริงๆก็คือกดศูนย์นะครับ โอเค เรากดเข้าไปนี่ Recent Withdrawal เดี๋ยวรอมันอัปเดตนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ ผมถอนออกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อัปเดตหน่อย อ่า แป๊บเดียวฮะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเห็นไหม มันจะขึ้นว่า สาม เมื่อกี้ค่าแก๊สพอไง สามจุดศูนย์เก้าเก้าเก้า อะไรเนี่ย ขึ้นถูกแหละ ก็คือถอนออกแล้ว ถอนออกแล้วมันไปอยู่ไหน มันจะไปสะสมในกระเป๋า Toncoin ของเราเห็นไหม สามจุดหนึ่งแปด นะครับ ทีนี้ เราต้อง ส่งออกไปอีก ไปที่ เอฟ ที เอ็กซ์ กระเป๋า หลักเรานะฮะ เอฟ ที เอ็กซ์ เราก็ไปดูกระเป๋า Toncoin ดูก่อน นี่ฮะ Toncoin นะฮะ Toncoin ปุ๊บ เนี่ยผมมีอยู่ ถ้าตีเป็น ยู เอส ดี คือ สี่จุดหนึ่งสี่ กดไปที่เหรียญแป๊บนึง ขึ้นลงตอนนี้ เอ้ย ขึ้นมาหน่อยนึง เขียวครับ อ่า เขียวอยู่ คราวนี้ผมจะ ย้อนกลับไป Toncoin นะฮะ ให้เถอะ ฝากครับ ฝากปุ๊บ กระเป๋าเงินถูกไหม ไปดูซิ อี คิว ซี อี ไอ คิว ให้ถูกต้องนะครับ อี คิว ซี อี ไอ คิว โอเค ถูกต้อง อ่ะ เราจะ send ออกไปละ Enter wallet address เอามาจากนี้ฮะ ที่อยู่การฝาก โอเค ก๊อปมานะครับ ดูให้เช็คให้ถี่ถ้วนนะฮะ เดี๋ยวเงินไปไหน อ่ะ ทีนี้ ตัวเงินในการจะฝาก อ่ะ ผมเลือก สามจุดหนึ่ง พอ สามจุดหนึ่ง โอเค เมโม เมโม ก๊อปมา paste โอเค ดูให้ถี่ถ้วนนะครับ ยี่สิบ copy โอเค ลองดู กด send ไปเลย send ไปแล้วครับผม ดูครับ อ่า อี คิว ซี อี ไอ คิว โอเค เลขกระเป๋าตรง send to coin อ้าว ใส่ password เอ่อ ให้ถูกนะครับ อ๋อ เอาละครับ โอเค ถ้าใส่ password ไม่ถูกมันจะล็อก sending toncoin ครับ รอให้มันบินไปแป๊บหนึ่ง โอเค <coughs> สำเร็จครับ done แล้วฮะ กด close ครับ เงินก็หายไปเห็นไหมฮะ เหลือเท่านี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้กลับมาที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ wallet กดปิดไปเลย นี่ฮะ มาดู โอเค deposit receipt เราได้รับแล้วนะครับ เป็นสลิปนะฮะ ไปดูเหรียญกัน กดยังไงเนี่ย โอเค มันปิดหุบไม่ได้วะเนี่ย ไปดู Toncoin กันที่เราฝาก อ่า โอเค ผมมีอยู่ โอ้ยสิบ ยู เอส ดอลลาร์แล้วครับ ถ้าตีเป็นไอ้นี่ อ่า เราสามารถไปแปลงได้นะครับ เนี่ยจากเหรียญ Toncoin ไปแปลง ยู เอส ดอลลาร์หรืออะไรก็ได้เห็นไหม เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า ก็ลองไปแปลงดูผมยังไม่เคย อ่ะ แล้วก็สามารถไปขายเหรียญได้เห็นไหมครับ ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะ สิบ ยู เอส ดอลลาร์ โอ้ ผมได้เงิน สามร้อยกว่าบาทเลยเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาบอกในการขาย ก็คือวันนี้อยากจะมาบอกเกี่ยวกับ อ่า ไอ้นี่ก่อน การถอนเหรียญออกจากตัว Ton Wallet เนาะ ไม่ยากครับ โอเค สวัสดี